สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับสินค้านะครับเข้าใหม่ภายในร้านนะครับอัปเดตสินค้านิดนึงนะฮะ ก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับ นะฮะเราเป็นร้านขายรถแทรคเตอร์มือสองนะครับอยู่ที่อำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับชื่อร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ สนใจรถแทรคเตอร์มือสองนะครับต้องการหารถมือสองนะครับไม่ว่าจะเป็นคูโบต้ายันม่าอิเซกิก็ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับลูกค้าใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ก็ยิ่งดีจะขอบพระคุณอย่างสูงนะครับเริ่มต้นกับยันม่านะครับ49แรงม้านะครับวันนี้เรารีวิวกันอยู่ประมาณ4คันนะครับ ยันม่า49แรงม้านะครับเครื่องยนต์4สูบนะครับ Direct Injection นะครับระบบเกียร์9เกียร์เดินหน้า9เกียร์ถอยนะครับ คันนี้นะครับจดทะเบียนปี55นะครับ มาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับใบมีดด้านหน้านะครับด้านหลังเป็นงานโรตารี่นะฮะ สวยๆนะฮะ เก็บงานนะครับเก็บสีกระทะล้อนะครับให้นะครับนอกนั้นก็สีเดิมนะครับสีคานใบมีดนะครับ สีปากใบมีดสีเดิมนะครับคันนี้ใบมีดด้านหน้า พร้อมโรตารี่หรือจะเป็นผานพรวนก็ได้นะครับแล้วแต่จะเลือกนะครับอุปกรณ์หลัง1ชิ้นนะครับราคาอยู่ที่ 365,000 บาทนะครับ ถัดมานะครับเป็นยันม่าขึ้นมาอีก step หนึ่งเป็นยันม่า51แรงม้านะครับเป็นรุ่นแมนยู คันนี้จดทะเบียนปี60นะฮะใบมีดด้านหน้านะครับด้านหลังเป็นผานพรวนนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 545,000 บาทนะครับ ระบบเกียร์ของยันม่านะครับก็เหมือนเดิมนะครับ9เกียร์เดินหน้า9เกียร์ถอยเหมือนกันนะครับ เป็นรุ่นตั้งแต่ตัว45แรงขึ้นมาแล้วจนถึงตัวปัจจุบันเป็นยันม่า51นะครับ ระบบเกียร์ก็ยังเหมือนเดิมนะครับปรับเปลี่ยนในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ คันนี้ปรับเปลี่ยนให้ยางใหม่ให้4เส้นนะครับ 545,000 บาทรุ่นแมนยูนะฮะใครสาวกผีแดงนะครับนี่เลยฮะโลโก้ติดอยู่นะครับ อ้าวเราข้ามค่ายมาที่คูโบต้านะครับ ตัวนี้จะเป็นคูโบต้า L4018 นะครับใบมีดคันบนพร้อมโรตารี่นะครับคันนี้จดทะเบียนปี60นะฮะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 445,000 บาทนะครับ 445,000นะครับใบมีดคันบนพร้อมโรตารี่นะครับปี60นะฮะสภาพเดิมๆเลยนะครับก็มีเก็บสีกระทะล้อนะครับเก็บสีกระทะล้อใหม่สี ฝากระโปรงสีใบมีดนะครับสีเดิมนะครับงานนานะครับงานไล่มันก็เดี๋ยวนี้การไล่มันก็หันมาใช้คานบนกันแล้วนะฮะเพราะว่าคานล่างก็ ปัญหาตอนขุดมันก็มีส่วนนะครับ คานล่างมันขุด มันจะรูดเง่ามันหักนะครับก็นี่แหละ4018นะครับ 445,000 บาทนะครับแล้วก็4018คันนี้นะครับ คันนี้จดทะเบียนปี62นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 469,000 นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะสภาพสวยๆ นะครับ นี่ คูโบต้าก็ถ้าเป็นขนาด 40 แรงม้านะครับก็เครื่องยนต์ 3 สูบนะฮะ ก็ เครื่องยนต์ 3 สูบ 40 แรงม้า Direct Injection ระบบเกียร์ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยนะฮะ เอ๊ะคันนี้กี่ชั่วโมง อ๋อคันนี้358 ชั่วโมงนะครับ ใช้งานน้อยปี 62 นะครับ นี่เลยกับ 4018 ใบมีดคันล่างพร้อมผานพรวนนะฮะใครที่ต้องการ ดันดินนะครับ คันล่างจะดันได้โอเคกว่าคันบนเนาะ นะครับ ลูกค้าที่ เข้ามาชมนะครับต้องการรถแทรคเตอร์รุ่นไหนนะครับสอบถามมาได้นะครับที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับเราอยู่ที่สาขา 2 บ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับเดี๋ยวเราวันนี้เรารีวิวเพิ่มเติมแค่ 4 คันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีมาเพิ่มอีกนะครับ นะฮะ ตระกูลยันม่านะครับก็จะราคาถ้าเทียบกับคูโบต้าเทียบปีเทียบซีรีส์กันก็ราคาถูกกว่าคูโบต้ายันม่าจะถูกกว่าคูโบต้าประมาณ 20,000 นะครับ 10,000 ถึง 20,000 และขึ้นอยู่กับสภาพรถขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ด้วยนะครับลูกค้าแต่ราคาตลาดก็อาจจะถูกกว่านะครับถ้าปีเดียวกันนะครับปีเดียวกันซีรีส์เดียวกัน นะครับ เนี่ยฮะก็ฝากไว้ด้วยฮะ4018ยันม่าแมนยูแล้วก็ ยันม่า51แมนยูนี่ยันม่า49แรงม้านะครับก็เชิญได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ ก็โทรสอบถามได้ที่เบอร์ 087-5223883 นะครับ 095-339-9988 นะครับเปิดทำการทุกวันนะครับโทรมาสอบถามกันได้ต้องการอุปกรณ์ต่อพ่วงไม่ว่าจะเป็นใหม่และมือสองนะครับ ช่วงนี้ก็อุปกรณ์ใหม่เพียบเลยนะฮะทั้งงานไร่งานนางานสวนนะครับก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีครับ